กลับมาอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องหมอดูหน่อยไหม
ค่ะ อืม
ประเด็นคือไอ้เรื่องนี้เอาจริงก็ไม่อยากปักปำนะเห็นบอกว่ามีดารงดาราแห่ไปใช้บริการเขาเยอะแล้วล่าสุดอันนี้ด้วยความเคารพนะเดี๋ยวบางคนดูข่าวแล้วชอบไปคอมเมนต์เป็นไปได้ด้วยเหรอทำไมเชื่อหมอขนาดนี้สามหนน่ะ คุณผู้ชมฮะขออนุญาตตัดภาพไปที่น้องผู้เสียหายก่อนน้องออมสินแล้วเล่าแบบย่อๆเลยบอกออมสินไปเจออะไรมาหมอดูชื่อดังดาราแห่กันไปนับถือกันเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เอาตัดภาพไปที่น้องออมสินเลยฮะเขาไปร้องเพลงเอ่อไปร้องเพจสายไหมต้องรอดประเด็นก็คือหมอดูคนนี้เอาเงินเข้าไปเขาบอกว่าเขาเสียไปสิบสี่ล้าน
อืม
หลังจากนั้นต้องไปร่วมหลับนอนกับหมอดูคนนี้นักข่าวนะฮะที่ใส่แว่นประเด็นก็คือถามว่าผู้เสียหายเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์เลยนะฮะเริ่มต้นประเด็นก็คือมันมาจากออมสินเปิดใจกับช่องแปดบอกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มรู้จักการดูดวงผ่านทางโทรศัพท์เสียค่าครูสามร้อยแล้วปรากฏว่าตอนปีหกห้าซื้อบ้านย่านดอนเมืองก็เลยคิดว่าเอ๊ะติดต่อหมอดูคนนี้เนี่ยให้มาดูทางฮวงจุ้ยใช่ไหม
ที่บ้าน
หลังจากนั้นพอหมอดูมาหมอดูทักเลยบอกอุ้ยถูกคุณไสยนะสามีมีภรรยาน้อยต้องทำพิธีแก้โดยการร่วมหลับนอน
อืม
คือเขาคงไม่พูดตรงๆหรอกว่าร่วมหลับนอนแต่ตอนนั้นคุณผู้ชมดูตรงนี้ดีนะพวกผู้หญิงบางทีจิตจะอ่อนและหวั่นไหวเปิดผังตรงนี้เต็มๆหน่อยได้ไหม
อืม
แล้วค้างเอาไว้ว่าพอหมอดูทักตอนมาที่บ้าน หมอดูทักก่อนยังไม่ได้บอกว่าผัวมีเมียน้อยนะหมอดูบอกเอ้ยหนูหนูหน้าค้ำๆเนาะ เนี่ยหนูน่าจะโดนคุณไสย
อืม
น้องเลยบอกอุ๊ยอาจารย์รู้ได้ยังไงช่วงหลังหนูฝันเห็นสิ่งลี้ลับตลอดเลยหมอดูก็พูดต่อนี่นี่ไงเล่าลูกลูกต้องรีบแก้ ไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะไม่ทันการ ก็ถามน้องบอกแล้วตอนนั้นยังไงต่อไหนเล่าหน่อยสิน้องน้องออมสินก็บอกเนี่ยพอหนูบอกว่าหนูโดนคุณไสยหนูสงสัยหนูฝันไม่ดีอาจารย์บอกแก้เลยแก้เลยโดยการชวนขึ้นไปข้างบนแล้วตอนนั้นอาจารย์บอกเดี๋ยวจะทำพิธีแก้ให้โดยทำพิธีสองต่อสองหมอดูให้หนูใส่เสื้อผ้าแบบชุดนอนแล้วหมอดูนั่งลงบนเก้าอี้เรียกหนูนั่งตักหันหน้าประกบกับหมอดู หมอดูบอกว่าให้ทำเหมือนกับเราเป็นผัวเมียกันหลังจากนั้นหมอดูก็กอดจูบลูบคำน้องตกใจแต่น้องก็ทำจนกระทั่งพิธีเสร็จ อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง
อืม
คุณผู้ชมครับ และ หลังจากนั้นอ๋อ คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจไทม์ไลน์ที่เราให้เห็นเนี่ยนะแก้กรรมสะเดาะเคราะห์เสียสิบสี่ล้าน ไม่ได้จบแค่ครั้งที่หนึ่งหันหน้าเผชิญหน้ากับหมอดูแก้กรรมกันถูกไหมบนห้องครั้งที่สองมีต่อ ถามบอกเอ้ายังเชื่ออีกเหรออ่ะดูนะฮะข้อมูลครั้งที่สองเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนหนูก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะหนูไม่ดีขึ้นเลยเพราะเขาคิดว่าโดนคุณไสยจึงโทรศัพท์ไปสอบถามหมอดูหมอดูบอกมานี่หนูมาสำนักเลยอ้างว่าจะให้มานั่งไหว้พระสมาธิพอไปถึงสำนักเจอรูปถ่ายดาราเต็มไปหมดเลยตัวเองก็เลยยิ่งมั่นใจหมอดูบอกเอางี้นะเดี๋ยวทำวิธีแบบเดิมนะนั่งหันหน้าประกบกันตอนนั้นหนูก็คิดว่าเออไม่เป็นไรนะคิดว่าเป็นการรักษา
ค่ะ อืม
ก็หันหน้าประกบกับหมออีกฮะ ครั้งที่สามมีอีกมีนาหกห้า ได้ดูดวงหมอดูแล้วทักมาบอกเนี่ยสามีนอกใจนะรู้หรือยังหนูได้ยินคำว่าอุ้ยสามีจะนอกใจเหรอหนูเสียใจมากหลังจากนั้นหมอดูบอกมานี่มานี่เดี๋ยวหมอดูจะแก้ให้คราวนี้ตัวเองก็เข้าไปที่ห้องนอนในสำนักแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด หมอบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกสามีกลับมาโดยการเราต้องสมสู่กันตอนนั้นหนูก็ทำอะไรไม่ถูกคิดว่าอยากให้สามีกลับมาเท่านั้นจึงยอมหลับนอนด้วย โอ้ และไม่จบฮะ
อืม
หลังจากนั้นพอผัวไม่กลับหมอดูบอกเอาอย่างนี้แก้เคล็ดให้เลิกกันเลยกับผัวแล้วมาอยู่กับหมอแล้วพอมาอยู่กับหมอเนี่ยนะให้เราคิดว่าเราเป็นแฟนกันเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดตัวเองโอนให้หมอไปเรื่อยๆตั้งแต่ ต้นปีหกห้าถึงปัจจุบันสิบสี่ล้านฮะ
หกห้า
โอ้โห ออมสิน
ค่ะ
ไหนฟังเสียงออมสินหน่อยสิ
โดนนะหนูต้องแก้แต่ว่าหนูต้องแก้ส่วนตัวนะ อ่าเขาก็เลยบอกว่าให้เราอ่ะขึ้นไปบนห้องบนห้องนอนเราอ่ะ พอเราขึ้นไปบนห้องนอนปุ๊บเขาก็ให้เราไปรอที่ห้องน้ำ เขาบอกว่าให้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่แบบใส่แล้วสบายที่สุด อ่าแล้วทีนี้ก็เริ่มพิธีเขาก็เลย นั่งบนเก้าอี้ นั่งก่อนแล้วให้เราอ่ะขึ้นไปนั่งทับโดยหันหน้าเข้าหากัน อ่าแล้วนี้เราก็ถามว่าอาจารย์เราทำไงต่อหนูทำไม่เป็น เขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ที่เหมือนทำกับผัวเธออ่ะ อ่าเราก็เลยแบบว่าแล้วอาบน้ำมนต์ไม่ได้หรอคะทำไมมันต้องใช้วิธีนี้ อาจารย์บอกว่ามันไม่หายหนูของหนูมันโดนแรงมากถ้าอาบน้ำมนต์ยังไงก็ไม่หายถ้าหนูอยากหายหนูก็ต้องทำแบบนี้แหละ อ่าเราก็เลยนัวเนียนัวเนียเขาอย่างนั้นอ่ะอีกไม่อีกไม่นานเราก็ทักไปอาจารย์ทำไมของหนูมันยังไม่หายเลยมันก็เหมือนเดิม เขาบอกว่าเอางี้เดี๋ยวมาหาอาจารย์ที่สำนักเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ อ่าทีนี้ไม่ไม่นานเราก็ทักไปนัดวันเวลาเรียบร้อยเราก็ไปหาเขาที่สำนัก อ่าพอไปปุ๊บ เขาบอกหนูเหลืออีกหน่อยนะยังไม่หมดหนูต้องแก้อีกรอบนึง นี่ก็เลยถามว่าเหมือนเดิมเหรอคะใช่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ อ่ะเราก็เลยแก้กับเขาอีกรอบนึง เสร็จ
ผมครับผมย่อๆแล้วกันเดี๋ยวเวลาจะหมดเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าน้องโดนหลอกเนาะ
ค่ะ
สามครั้งแล้วครั้งที่สามน่าจะหนักสุดอะที่น้องบอกหมอดูขอแก้กรรมเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กระทำกับน้องจนสุดท้ายน้องมาสะดุ้งรู้ตัวก็คือสิบสี่ล้านใช่ไหม
ค่ะ
ร้องสายไหมต้องรอดคุณผู้ชมฮะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่าไปว่าเขาเลยคนเราละจิตอ่อนนะเนาะล่าสุดเราไปเจอกับแอนอีกคนนึงอะ
อืม
คุณผู้ชมฮะแอนก็เล่าคล้ายๆกันเลยแอนยี่สิบเก้า แอนบอกว่ารู้จักกับหมอดูตอนเดือนมีนาคมหมอดูคนนี้แม่นมากตัวเองเดินทางมาดูดวงหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ เขาก็ได้ให้เพื่อนของตัวเองเนี่ยอะไรนะชวนไปบวชชี
คือชวนไปบวชชีพราหมณ์ที่สำนักของเขาที่เหมือนกับว่าสนิทกับสำนักสงฆ์สำนักหนึ่งที่
มีภาพตอนที่เขาอยู่ในสำนักด้วยที่เบอร์หน้าเบอร์ตาแล้วเนี่ยนะเขาส่งมาให้เราดูเป็นภาพปฏิบัติธรรมก่อนอันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะเป็นยังไงเมย์เล่าหน่อยสิ
คือทางด้านของเธอเนี่ยก็ไปปฏิบัติธรรมที่นี่ แล้วก็ตัวของเอ่อหมอดูคนนี้เนี่ยก็เหมือนสนิทกับที่สำนักสงฆ์ที่นี่ก็ไปเป็นอาจารย์ที่นั่นด้วย
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะไอ้เรื่องแก้กรรมขวามือเอาลงให้หมดเลยนะฮะมันไม่เกี่ยวกับคนนี้แล้วนะฮะคนละคนแล้วนะฮะเอาลงไปก่อนฮะ และเปิดภาพเรื่องของการที่
อืม
มีการไปปฏิบัติธรรมเป็นข้อมูลที่น้องได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอปฏิบัติธรรมเสร็จ หมอดูคนนี้ก็ไลน์มาชวนน้องไปกินข้าวซึ่งน้องก็ไปกินข้าวด้วยแล้วคุยกันมากขึ้นจนกระทั่งเมษาปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามีการเริ่มคบหาเป็นแฟนกับอาจารย์นี่มีการทักไลน์มา
อ่ะไล่ไล่เลียงแต่รูปที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะไปปฏิบัติธรรม
ชักชวนผู้เสียหายไปบวชชีพราหมณ์นี่ฮะเมต่อเลยครับ
แผ่นที่สองค่ะพอบวชเสร็จปั๊บทางด้านหมอดูก็เหมือนทักมาพูดคุยไลน์มาชวนกินข้าวพูดคุยกันมากขึ้นนู่นนี่นั่นจนกระทั่งคบเป็นแฟนกัน สุดท้ายมันจบตรงนี้ค่ะน้องแชทไลน์ไปบอกหมอดูบอกว่าท้อง ปรากฏหมอดูคนนี้บอกว่ายังไม่พร้อมไปทำแท้งเถอะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะขอแทรกนิดหนึ่งประเด็นคือก่อนที่จะกินยาทำแท้งเขาไปจับได้ว่าหมอเนี่ยมีเมียแล้ว
อ่า
หมอมีเมียแล้วประเด็นก็คือพอมีเมียแล้วตอนนี้แอนใช่ไหมซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
เขาบอกเลยเนี่ยนะครับว่าหลังจากนั้นทำไมนะโดนบีบเหรอครับเมย์
โดนบีบให้ทำแท้งแล้วก็เนี่ยมีเหมือนซื้อยาสั่งซื้อยาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อ้าว
มาให้เธอด้วยซึ่งเธอก็มีหลักฐานแชทไลน์ส่งมาให้เราดูด้วยเหมือนกันเนี่ยค่ะ
ไหนได้ข้อมูลไหมฮะลองให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันมีภาพตรวจครรภ์ของน้องด้วยป่ะผมไม่แน่ใจ
ค่ะ ใช่ เหมือนเหมือนเธอส่งไปหาหมอดูคนนี้ว่าเหมือนตรวจครรภ์ออกมาแล้วสองขีดอะค่ะว่าเธอท้องหมอดูคนนี้ก็บอกเนี่ยเราต้องช่วยกันแก้ปัญหา แล้วหลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับบอกว่าบอกว่าให้ไปทำแท้งซะอะไรทำนองนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับประเด็นก็คือเธอตัดสินใจกินยาทำแท้งตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกแล้วก็ไปเอาลูกออกโดยตั้งแต่ตอนที่เธอไปเอาลูกออกหมอดูไม่ได้สนใจเธอเลยเนี่ยนะฮะและที่สำคัญก็คือในช่วงตุลาตอนที่เขาท้องเนี่ยนะฮะเขาไปเจอหมอถามว่าจะให้ทำยังไงหมอก็บอกหมอไม่พร้อมจะเลี้ยงเขาก็บอกว่าถ้ามีลูกออกมาเหมือนหมอทักเลยนะฮะบอกเนี่ยถ้ามีลูกออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะพิการใช่ไหม
อืม
นี่และถ้าเด็กพิการจะยังไงลำบากนะไปทำแท้งดีกว่าสุดท้ายก็เลยต้องทำแท้งหนึ่งพฤศจิ
อืม ค่ะ
ฟังเสียงแอนฮะ
แล้วเราก็เลยถามเขา เราก็เลยไปถามเขาที่สำนักอะ ถามอาจารย์หนึ่งอะว่านี่คืออะไรคบกันหรออะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกอืมใช่อะไรประมาณเนี้ยก็คือรู้จักกันคบกันก่อนหนูนะก็เลยบอกว่าอ้าว แล้วเราผิดอะไรอะเออแล้วเขาก็เลยบอกว่าเราเรารอได้ไหมเพราะว่ากำลังจะเลิกกับคนนี้อืมเพราะว่าพี่คนเนี้ยเขาแบบเป็นคนไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยเขาคือเขาก็ใส่ร้ายฝั่งโน้นให้เราฟังอ่ะอืม แล้วเราก็อ่ะโอเคเราก็เชื่อแล้วเขาก็แบบ คือเขาก็บอกเรามาตลอดว่าไม่ได้ติดต่อกับคนนี้แล้วนะเลิกแล้วอะไรเงี้ยอืม แล้วก็มีช่วง ปลายเดือนตุลาเราเห็นว่าพี่เนี่ยเขามาออกรถที่
คือต้องบอกก่อนว่าเอ๊ะน้องคนนี้ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ที่เรียกอะไร
น้องน้องแอนค่ะ
อ่าแอนคุณผู้ชมฮะแอนกับออมสินเนี่ยเหมือนดวงสัมพันธ์กันเพราะตอนที่แอนเนี่ยต้องไปทำแท้งเนี่ยแอนก็จับได้ว่าหมอดูเหมือนคบกับออมสินคนที่เสียสิบสี่ล้านเมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่งเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะ
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องรักซ้อนรักเออไม่รักอะฮะเขาบอกว่าเหมือนโดนหลอกหลอกซ้อนหลอกล่าสุดเนี่ยนะฮะกลายไปว่าเราพยายามไปที่สำนักหมอดู
อืม
ไม่เจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตำรวจเชิญพระคนสนิทของหมอดูมาสอบปากคำแทนตำรวจสภ.ท่าม่วงนะครับไปที่สำนักปฏิบัติธรรมในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสำนักหมอดูคนนี้ได้เชิญพระในวัดมาให้ปากคำว่าเกี่ยวข้องกับหมอดูยังไงเพราะตอนที่ทำพิธีบางรูปได้มีพระไปปรากฏอยู่ในภาพด้วยเป็นยังไงครับเมย์
อืม คือในภาพเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับว่ามีหมอดูคนนี้เนี่ยนั่งคุยแล้วก็จะมีพระแล้วก็มีคนที่ไปบวชชีพราหมณ์ซึ่งจริงๆภาพนั้นน่ะเนี่ยภาพเนี้ยค่ะ
อืม เออเออ
หมอดูเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาที่เราเบลออยู่ใต้ใต้ศาลาเนี่ยนะคะแล้วก็มีผู้ปฏิบัติธรรมตอนที่ชวนน้องแอนไปปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละแต่น้องแอนไม่ได้อยู่ในรูปนี้นะเพราะเป็นคนถ่ายรูปนี้แล้วพระก็บอกว่าจริงๆสำนักปฏิบัติธรรมก็ไม่มีอะไรก็ไหว้พระสวดมนต์กันเฉยๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องการล่อลวงอะไรอย่างแบบนี้ค่ะ
เออ มีเสียงพระด้วยใช่ไหมครับลองฟังเสียงพระดูหน่อยฮะ
มีค่ะมีค่ะ ไม่ไกลจากสำนักดูดวงของหมอดูคนนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้ตำรวจก็มีการนำตัวพระคนสนิทคนนี้ไปสอบปากคำด้วยนะคะ กาญจนบุรีค่ะ
ชื่อพระอะไรนะฮะ
เออเขาเอ่ยแค่ว่าเป็นใช่เพราะว่าตำรวจเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปค่ะแล้วก็มีการนำตัวพระรูปนี้ไปสอบเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่ได้บอกชื่อ
ขึ้นรถตู้ไปสอบที่โรงพัก
อ๋อแล้วไปช่วยอะไรเขาไหมเวลาทำพิธีนั่นนู่นนี่
ไม่ได้ช่วยแค่แค่เกินไหว้พระเฉย
หรอหลวงพี่รู้จักเขานานยังอะ ฮะ รู้จักรู้จักนานยัง
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นหลวงพี่เองก็คือพระถ้าถูกนิมนต์ไปถ้าให้ความเป็นธรรมก็คือเขาก็ต้องไปใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยคุณจะไปคบกันหรือจะไปโดนหลอกสิบสี่ล้านอันนี้พระไม่เกี่ยวแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเรื่องนี้เราก็ต้องฟังจากหมอดูด้วยอันนี้ด้วยความเคารพนะไม่ได้เข้าข้างผู้ชายแต่ประเด็นก็คือมันเป็นการสมยอมหรือไม่เพราะประเด็นอะถ้าคุณผู้ชมบอกสามครั้งและทยอยโอนไปทั้งสิบสี่ล้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็ยอมรับว่าเหมือนกับพอรู้ว่าอ้าวไปคบกับออมสินเหรอแล้วเขาให้ทำแท้งก็ทำอีก ทั้งหมดนี้รอฟังจากหมออ่ะดาราคนอื่นผมไม่พูดถึงแล้วกันฮะวันนี้เราโทรเช็คไปดาราท่านหนึ่งขอไม่พูดถึงเขาไม่ควรจะมาเกี่ยวข้องเรื่องนี้แต่ว่าจะมีดาราไปขึ้นตำหนักหมอดูคนนี้เยอะเนี่ยนะฮะนางองค์นางเอกเนี่ยนะฮะจบฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ